เพื่อนๆที่ทำงานที่ร้านอาหารนะคะ มีคำถามอะไรที่ลูกค้าถามบ่อยๆเป็นประจำ แล้วแบบ <laughs> มาอีกแล้วไหมคะคำถามแบบเนี้ย โดยส่วนตัวแล้วนะคะ เจนจะได้คำถามที่ลูกค้าถามว่าอะไรอร่อย กินอะไรดีนะ ระหว่างผัดไทยข้าวผัดผัดซีอิ๊วผัดขี้เมาเนี่ยมันฉันจะกินอะไรดีมันต่างกันยังไงคุณชอบอะไรบ้างในเมนูเนี่ย จริงๆคำถามเนี้ยค่ะไม่ยากเลยด้วยความที่เราจะต้องตอบทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ หลายๆคนนะคะบางทีเจนไปร้านอาหารเนี่ยไม่ว่าจะร้านคนไทยคนฝรั่งก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะบอกว่า it depends แล้วแต่คุณจะชอบเลย แล้วแต่คนเลย ซึ่งคำตอบแบบนั้นมันไม่ค่อย helpful เท่าไหร่นะคะมันเป็นคำตอบที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันแล้วแต่คน แต่บางทีสิ่งที่ฉันอยากจะรู้เนี่ยก็คือว่ารสชาติที่เขาทำมาเนี่ยมันจะเข้ากับรสชาติที่ฉันอยากจะทานหรือเปล่า ซึ่งลูกค้าก็น่าจะ feel เหมือนกันกับที่เจนเคยรู้สึกอะค่ะ รสชาติที่ลูกค้าเขาอาจจะมีแล้วก็ได้เหมือนตื่นขึ้นมาอยากกินอะไรแบบเผ็ดๆเคยไหมคะ ต้องส้มตำอะวันเนี้ย หรืออยากกินอะไรที่เป็นแบบร้อนๆอะก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวสุกี้ก๋วยจั๊บถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราแนะนำอาหารเราก็แนะนำรสชาติหรือความรู้สึกที่เขาจะได้รับหลังจากที่ได้กินอาหารชนิดนั้นนะคะ เช่นโอเคเรามาดูความแตกต่างของผัดไทยผัดขี้เมาผัดซีอิ๊วเนาะผัดไทยก็คือจะเป็น thin rice noodles ใช่ไหมคะ wok with sweet sauce หลายๆร้านจะใช้ peanut sauce ก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็ผักที่อยู่ในนั้นก็จะเป็นbean sprout and scallions and also a little crushed peanut in it แต่ถ้าเป็นผัดซีอิ๊วอะนะคะ ก็จะเป็น flat rice noodles which is a little bit bigger than the fine thin rice noodles แล้วก็ไปผัดกับ sweet soy sauce แล้วก็จะมีคะน้า Chinese broccoli and egg in it อ๋อผัดไทยก็มี egg ส่วนผัดขี้เมาอะค่ะ ก็จะเป็นเหมือน flat noodles also เส้นสดนะคะ เส้นใหญ่ใช่ไหม แล้วก็จะมี basil ผัดใบกะเพราใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอะไรนะคะ baby corn fresh pepper นะคะ จะมีรสเผ็ดหน่อย เพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่มีไข่นะ แล้วก็แล้วแต่ว่าร้านแต่ละร้านจะใส่อะไรบ้าง แล้วก็บอกเขาไป เพราะฉะนั้น 3 รสชาติเนี่ยค่อนข้างแตกต่าง อันนี้ก็คือจะหวานหวานโทนโทน peanut ใช่ไหมคะ อันที่ 2 คือหวานโทนโทน soy sauce อันที่ 3 ก็จะเป็นเผ็ดหน่อย เขาชอบอันไหนเขาก็จะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค เขาจะได้เลือกชนิดนั้นเลย ทีนี้เราก็upsell เล็กๆค่ะ ด้วยการขายซีฟู้ดไปเลย อย่างเช่นผัดขี้เมาซีฟู้ดก็จะมีราคาที่แตกต่างจากผัดขี้เมาไก่ถูกไหมคะ ทิปเราจะได้เยอะขึ้นไปอีก